สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชม สวนป่าร้อยล้านที่ผมปลูกไว้ คำว่าป่ามันก็ต้องเป็นป่านะครับนี่ครับ ป่ารกจริงๆนะครับแต่ผมยังไม่ได้ตัดหญ้า รอให้ผ่านแล้งดูไปก่อน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาชม ท่านผู้ชมคนไหนสนใจก็ฝากกดติดตามชม กด Subscribe กดแชร์ได้ นะครับน่าจะมีเสียงลมนิดหน่อยเพราะลมเช้าเริ่มมา จุดเริ่มต้นง่ายๆนี่ประดู่ นะครับประดู่ป่า ต้นตรงเพราะว่าจะหนีจากหญ้า ไม้ทุกอย่างนะครับ ผมบอกได้เลยว่า จะพยายามรีบหนีหญ้า ต้นนี้หนึ่งต้นระหว่างที่ผมปลูกก็คือ ถ้า นับจากนี้เป็นจุดแรกนะครับ ผมปลูกระยะห่างก็คือ4 คูณ 8ระหว่างต้นนี้4 เมตรแต่สลับฟันปลา แต่ระหว่างแถว4 เมตร นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชม มันอาจจะมองเห็นยากนิดนึงครับเพราะป่ามันเยอะ ผมยังไม่ได้ตัดหญ้า นะครับต้นนั้นหนึ่งต้นนะครับ แนวทะแยง นะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้ นี่คือสัก นี่แนวทะแยงนี่4ต้น ผมปลูกห้ามตายนะครับถ้าตายต้องซ่อมเพราะไม่งั้นจะห่าง นะครับ นี่ครับ นี่เป็นสัก แนวทะแยง นะครับ เริ่มจาก1แนวทะแยงก็จะมาที่สักนี่ครับ ระยะนี้ห่าง4 เมตร แนวทะแยง แล้วก็จะไปแล้วว่าระยะ แนวต้น นะครับ แนวต้น จะพาท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสัก แนวต้นนะระหว่างต้น จะห่างกันอยู่ที่8 เมตร นี่ครับสัก แต่ จะปลูกนี้ไปเรื่อยสลับฟันปลาไปเรื่อย นนทับท้ายนั่นก็ประดู่ ระยะ ระหว่างต้นเนี่ยครับ8 เมตรแต่ระยะห่าง ระหว่างร่องคือสลับฟันปลา4 เมตร ได้ยินเสียงน้ำหยด นะครับแล้วตอนนี้ไปปุ๊บก็จะไปต้นโน้นคือประดู่ โน้นครับอยู่ข้างหน้า ระยะนี้ก็4 เมตร จะปลูกไปงี้เรื่อยๆนะสลับฟันปลาไปเรื่อยๆนี่ฮะประดู่ นะ แข่ง กับหญ้าเลยครับ นี่ครับ นี่ก็มาอีกต้นหนึ่งคือเป็นต้นสัก ที่ผมปลูกไว้ นี่ฮะ ปล่อยขึ้นแข่งกับหญ้าอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวก็โต อย่างที่ผมบอก นี่ครับระบบน้ำหยดผมตรงนี้น้ำรั่วนิดนึง นี่ฮะ นี่ครับ น้ำยังมาอยู่นะครับ ผมใส่น้ำหยดไว้ด้วยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวจะตัดต่อนิดนึง ระยะทางที่ผมส่งนะครับประมาณตอนนี้ช่วงอยู่ที่ประมาณอยู่400 เมตร นะครับ ระบบน้ำหยดของผมน้ำยังมาน้ำยังแรงอยู่ดูน้ำนะครับ สายน้ำหยดเนี่ย ใช้ได้ อ๋อนี่ปีที่2นะครับเขาใช้ปีที่2นี่ฮะ เนี่ยผมก็ปลูกไว้ นี่ครับ พาท่านผู้ชมชมฮะที่สวนป่าร้อยล้านผมปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพื่อจะให้อะไร เพื่อจะให้ต้นไม้หนีจากต้นกล้วย เมื่อต้นไม้หนีต้นกล้วยแล้วต้นไม้จะตรง ไม่ว่าจะเป็นพยุง ประดู่สักมะค่าก็จะหนี เมื่อหนีเสร็จปุ๊บ ก็จะขึ้นได้เร็วขึ้นได้ตรง นะครับ ผมปลูกก็ห้ามตายนะครับถ้าตายต้องซ่อมเพราะไม่ตายถ้าไม่ซ่อมก็จะห่างขึ้นไปเรื่อยๆห่างขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พาท่านจะมาชมนะ ยังไม่ตัดหญ้านะครับผมบอก ระบบน้ำหยดของผมสามารถใช้ได้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าปีหน้าจะใช้ได้ไหมต้องรอดูก่อนครับแต่ปีนี้ใช้ได้อยู่ นะครับ พาท่านผู้ชมมาชม นี่ครับ ปล่อยไว้อย่างนี้ครับ น้ำหยดก็หยดอยู่ ผมใส่น้ำหยดอยู่ นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม วันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ